อ๋อ พออีกแล้วเห็ดกอจ้ะพี่น้อง
มาคู่มือกะหมานคู่มือเนาะเห็ดกอ ออกดีคัก
ดอกแรกแห่งหมานจ้ะพี่น้อง สุกๆ มันหมานเด้อ เอาเก็บ โอ้ย ขา ขางามเนาะ
แม่น
พุ้นน่ะ ไปทานหน่อยด้วยจ้ะนี่ เอาย่างมาเรื่อยๆ เรื่อยๆ มองเจ้าของปลูกผักไว้เนาะ
แม่น
นี่บักอื้อหน่วยหนึ่งเลยพี่น้อง นี่ครับบักอื้อ เก็บเอาพี่น้อง
นี่ปาดเอาไปเนียนเนาะ
เอาไปเนียน ไปแกงแล้วแกง โอ้ย ละโงกเหลืองจ้ะพี่น้อง มึงติล่ะ
โอ้ย เนาะ
โอ้ย มาแล้ว มาแล้ว หลายดอกเติบอยู่ พุ่นน่ะ อุ้ย
โอ้ย ทอง
งามแฮง
งามครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีพี่น้องทั้งในประเทศและต่างประเทศ พ้อกันเสาร์วันที่ 19 จ้ะพี่น้อง วันจันทร์ที่ 19 สิงหาคม 67 เนาะจ้ะ มื้อนี้ก็เข้าป่าคือเก่าจ้ะพี่น้อง มาส่องเบิ่งเรื่อยๆ จ้ะ สิโชคสิหมานคือเมื่อวานบ่เนาะจ้ะเนาะ สิได้พอแกงบ่ พิกัดเฮากะวัดภูพระลานสูงคือเก่าจ้ะพี่น้อง อำเภอนาจะหลวย จังหวัดอุบลเนาะจ้ะ ไป ไปหานำกัน โชคสิหมานบ่ โอ้ นี่ดอกหนึ่งพ่อใหญ่พ่อ เห็ดกอ ดอกงามอยู่เนาะ
โอ้ย
ดอกแรกแห่งหมานจ้ะพี่น้อง สุกๆ มันหมานเด้อ บรรยากาศในป่าเห็ดก็เงียบๆ เลยพี่น้อง เห็ดบ่ออก ออกก็บ่หลาย บ่มีคนบ่ค่อยมาหาเห็ดเลย ฮะ เห็ดอีหยัง ผึ้งดำบ่ ผึ้งดำดอกหนึ่งแล้ววะ เมื่อวานนี้หาก็พอได้อยู่เด้พี่น้อง ใส่ผึ้งดำ โอ้ นี่
นี่ครับ
ผึ้งดำจ้ะ ผึ้งดำหนึ่งจ้ะ ผึ้งดำกำลังเป็นจีจ้ะพี่น้อง ดอกพอดีแกงนี่สั่งก็ได้ ดอกงามจ้ะ ปกไล่กระบดนี่ได้จ้ะ เน่านี่บัดเนาะ ปกตาบด้วยพี่น้อง ยังหนุ่มอยู่ โอ้ย ละโงกเหลืองจ้ะพี่น้อง สองจุ่ม บานนี้ก่อนก็สิเอาเด้อจ้ะ บานใหม่ๆ อยู่จ้ะ ตัวนี้มันเปื่อย เอาไว้เฮ็ดเสื้อซะ อ๋อ พออีกแล้ว เห็ดกอจ้ะพี่น้อง
มาคู่มื้อก็หมานคู่มื้อเนาะ เห็ดกอ ออกดีคัก บ่แม่นสิบ่ออก ก็พอได้เก็บอยู่ นี่ดอกหนึ่ง
ดอกงามดอกขี้ลายเนาะ
แม่น มดแมงกินไปนำ
ดอกแฝดตัวนี้ อันนี้
โอ้ ออกเป็นแปดในทางคนย่างหัวออก
เห็ดผึ้งข้าม เห็ดผึ้งแดงขาโกนจ้ะ สองดอก แดงขาลายจ้ะ เอา เติมขาโกนจ้ะ
มีบ่
อย่าเหยียบไปเลยนะ ขามีดอกหน่อยนะ ขามีแต่สี มีดอกหน่อยมีอยู่เด้ หน่อยไม่ใหญ่ เอาไว้บ่ตัวนี้ อ๋อ นี่สองอันนี้ เกิดตัวนี้
มื้ออื่นมื้อฮื้อเนาะ
ดอกนี้เด้อ
โอ้ย ดอกใหญ่นะ
เอาไว้บ่
เออ เอาไว้
ก็เอาได้นะ โอ้ย มันโกนแล้วล่ะนี่
ว่ามัน ส่วนมากมันสิแบบเนาะ
โอ้ ยามนี้มันแบบเนาะ
ปกไว้ ปกไว้ เออ เอาหัวหน้าเพิ่นละบาดนี้
ดอกนี้งามอยู่เนาะ นะ เห็ดเผิ้งเลือดจ้ะ
เฮ็ดหยังอะยาย
เห็ดเผิ้งขาโกน
หัว
เห็ดเผิ้งแดงข้ามนะพี่น้อง สองดอกจ้ะ
ออกมาอีกบ่เนาะ
ค่ะ อยากอันนี้แม่เด้อ
ตกมางวดนี้ขาจะโกนเนาะ แต่หัวปีนี่ โอ้ย ขาตันงาม
แต่ว่าดังดอกก็ตันงามอยู่ ปวกดอกเดียวจ้ะ โอ้ยดอกงามอยู่เด้นี่ โอ้แม่นปวกขาวเลยพี่น้องเฮ็ดปวกปด ดอกเดียวนะโอ้ย ขุดไปขุดมาหักขาหักซะ เฮ็ดทานจ้ะ โอ้ยปวงขอรออยู่บ้าน
คอยเคลียร์เดี๋ยว เลี้ยวบ่เห็น ขางามคักเนาะ
โอ้ ย นะ อุ่น
โอ้ย แกงแสบเด้อขาใหญ่ๆนี่ นี่ล่ะตัวไปเรื่อยต้นไปเรื่อยโอ้ยตัวนี้งามนี่
ตอดขึ้น นะ
ขายังว่าเฮ็ดทานชนิดนี้ขางามอีหลี
หุ่น
โอ้ยแฝดทำหวาน
งามคักเนาะ
สวยสวย
เดี๋ยวนี้มันถอบ่
นี่ล่ะ
เก็บโอ้ยขา ขางามเนาะ
แม่น
พุ่นน่ะ ทานหน่อยด้วยจ้ะนี่ ถอด
โอ้
นี่เด้อ นะ ดอกหนึง คุณ
ถอดขึ้นเฮ็ด
สุกดวงอยู่ป่ะ
แม่น
คุณพ่อกวนจ้ะ อู้ขาตัน
เอา
มาพอเฮ็ดปวกพี่น้องมื้อนี้ล่ะนี่
ผลงานของลิง
ลิงได้หนีมาเฮ็ดนี่ ดิล่ะ มาพอก็มาพอตัวลิ้นเฮ็ดเนาะ
แม่น
เดี๋ยวแต่ขามันในบ้านพี่น้อง เฮ็ดปวกขาว
มันอยู่ไกลๆทางเนาะยายเนาะ เห็นห้อย
ดิล่ะขา
โอ้ย
เอาขามันนี่รับไปแกง
ห้อยลิงเล่นน้ำทาง
เห็นห้อย
แซวอยู่เห็นห้อยก็เขามาหา <laughs> ห้วย
เดี๋ยวแต่ขามันติ ขาก็เอาเนาะ
มันบีเป็นใหญ่ๆไปอยู่ดอกมัน
ไปอยู่ก่อน
ยังว่าหยังเป็นขาวๆทีแรก เขามาเบิ่งแม่นเฮ็ดปวกห่วยว่ะ
ว่านก็มาเบิ่งได้พี่น้องเขาบ่เห็น
เนาะ มันเคยออกโพ่น
นี่ดิที่ล่ะ นี่แต่ขา ขาก็เอาเนาะ ขาก็หวานดีอยู่ เบิ่งที่ล่ะ พวงขลอขี้เหลนี่ นี่
สิพอโพ่นมีใหญ่ดอกงามเนี่ยก็บ่เนาะ
พ่อกับพ่ออันนี้วะ โอ้ย ดีแล้วพี่น้อง
หัวหลุดไปพวกหัว
ผลงานมันเฮ็ดได้นี่ ไปเลย ไปแต่ขา
เอาไปต่อออกนี่ มันก็จับดึงจับดึงหล่นแล้วลิง <laughs> มันโมโหยังแล้ว มาเลย
กิน หวานบ่นี่ผลนี่เนาะ
แม่น
ขามาขามาอยู่ดิ
มันได้ขา เพิ่นเนี่ยดึงมาแล้วมาหยำเงียบเงียบเงียบ
เอาขามานี่ละ
พอแทบก็ดึกทิพย์บาดนี้
ปุ่นน่ะ
โอ้ยขาเนาะ
หอนบ่สุดจ้ะ นี่ดิ โอ้ย มันเหยียบเนาะ
มันเหยียบมันดึงแล้ว ลิงเป็น 20 30 เนาะ
มันติล่ะ
โอ้ย มันมี
โอ้ย เก็บมาเลยแล้ว ข่อยสิแกงข่อยสิได้
โอ้ย อยากเห็นมันบีเบิ่งเด้เนาะ นั่งถ่ายพี่น้องเบิ่งเบิ่ง โอ้ย
ติล่ะ มันหัก ติล่ะขามันพุ่น โอ้ย บ่สุดเด้นี่
ขาใหญ่คักเนาะ มาทางพี่
คนละขามันพี่เด้
เอาตัวพี่ก่อนพี่
นี่ก็สิเหยียบ
นี่
ติล่ะดอกมัน ดอกก็ไปโพดดอก
นี่ดิขามันคือออก
ไป
นี่ พูด ขาได้กินหลายกว่าดอกคุณได้นะ
นี่ดอก ดอกมันบ่ได้หลาย กินน้ำขามันนี่เนาะ
พูด
พูด <laughs> เด็ดแต่ขา
ไปเบิ่งหม่องเคยเก็บก็บ่ออกเนาะ ยายเนาะ ว่า
วันผลบ่
ดอกเนี่ยนี่ไข่อยู่นี่ เอาลงเลิกๆ เด้อ คนนี้ขาใหญ่แท้เด้นี่ เออ
ตาย
นะ ขูดออกเบิ่งแน่ ขูดออกแน่จังหน่อยมันจะสิบ่ไปเปื้อนหมู่มัน
ห่วย ได้ 10 ดอกก็แกงอิ่มตัวนี้
โอ้
ตาย พุ่นน่ะ
เห็ดปวกอิหยังเนี่ย
มันคูออก
ปวกขาวบ่
ปวกขาว
มันคือดอกใหญ่ มันเป็นเห็ดปวกตาบ ฮะ ดอกนี้
เออ ดอกนี้
เอา เหอะใหม่ออกให้แน่นี่
มันสิเคลียร์ห้ามันอีกอยู่
นี่แต่รุ่นนี้นะเนาะเฮ็ดกากสากอยู่
มันก็สิดอกงามดอกมันลง
แทงทั้งผุนงัดเนี่ย
บ่สุดเด้นี่
ปานยังบ่สุด
นี่ล่ะบ่สุดเลยเด้อพี่น้อง โอ้ย โอ้ยเหลือแข็งเนาะ โอ้ยหันได้ขาสุด
โถ่โถ่โถ่ขาคือพุ่นตัวนี้
เหลือแต่ขา
เอ้ยแกงกันได้พี่น้อง
เหลือแต่ขา
ทั้งคิดกอเฮ็ดปวกเฮ็ดหยังนี่
ที่ปวกตัวได้ขาบ่
แกงบักใหญ่พุ่นละไปลองมึงอีก
เป็นแดงจ้ะ เพิ่งแดงอีกโอ้ยไหนตะขาเนาะตัวนี้
ไอ้เพิ่งแดงขลายบ่
แม่นอ๋อเพิ่งเลือดจ้ะงามๆเลยเนาะ
แม่น
ดอกหน่อยคิดมานำเอาอีกดอกหนึงจ้ะ
แปดอีกโอ้เสือมันขาวๆหน่อยนะ
ใช่
นั่น อยู่หันคือกันมันสิออกอีกฮะ
เสือมันสิออกสิ
แต่แดดนี่ออกแค่เนาะใหญ่เนาะ
เดี๋ยวตัวละเม็ดข้าวดินจ้ะโอ้ฝนบ่ตกใส่ดอกแข็งได้แห้งเนาะ
แม่น
ข้าวดินก็ได้ใส่ได้บ่ดอกนี่โอ้ยดอกงามเลย
แต่อยู่มันอันนี้มันแห้งเนาะ
ฝนบ่ตกมาสองสามมื้อ
บรรยากาศเลาะมาหาเลาะพระลานเนาะยายบ้านนี่
แม่นเลาะมาเรื่อย
เลาะไปเรื่อยๆน้ำพระลานน้ำโขดหินโอ้ยบรรยากาศน้ำปลาน้ำเขา หาเบิ่งเฮ็ดขาวดินละบาดนี้เลาะเบิ่งฮะแม่นบ่
ๆ
หึสิมีอยู่บ่
นี่เนาะแต่ว่าเฮ็ดข้าวดินดอกนาดีแห้งเลย
เนาะ ดอกนา
ดอกนาดอกงามหาโง่เมื่ออะไรพี่น้องมันมาหาแถวพระลานก็บ่เฮ็ดข้าวดินสิหาดอกพี่น้องบ่มีเอาสิมาเบิ่งเฮ็ดกอฝนก็สิเริ่มนี่ได้บาดพี่น้องเอ้ยเริ่มตั้งเข้าได้ผุนฮะปกเปียกปกเปียกเลย
ทางแรมตัวพายุมันสิเข้า
พายุสิเข้าอีกบ่
ก็ตะวันเคยตกทางแรมน่ะเพ่งมันนี่ตัว
ออกพอได้แกงเนี่ยพี่น้องเห็ด สิหลายก็บ่หลายเนาะ พอได้แกงนะ ไผดูย่างก็ได้แกงอยู่ ไผฮู้หม่องฮู้ม่อน ไผบ่ฮู้หม่องก็บ่ได้ ไปเบิ่งเห็ดขาวดินหุ่มนี่ เสียงรถมอเตอร์ไซค์ มันมีทางบ่อยู่หั่น
ทางลงไป
โอ้ ไต่วัดนั่นบ่
ทางให้ลงไปตลาดสูง
แถวนี้ก็บ่ค่อยได้มาดูดอกพี่น้อง อันนี้ออกนี่บ่ได้มาเลยเด้แถวนี้ ช่วงบ่มีเห็ดก็เลยเลาะมาเรื่อยๆ ถ้ามันออก แถวนี้ตัวละเห็ดขาวดินมันออก บ่มีพอ บ่มีเนาะ เห็ดขาวดินก็บ่มีพอดอกตัวนี้ บ่เห็น
อวยครับ
อ่ะ อวย เมื่อ หาเมือละบาดนี้ ลงมาลุ่มแฮงบ่มีเห็ดพี่น้อง ไปลาดย่างลาดไปนี่ เดี๋ยวก่อน ย่างไปก่อน
ไปเดี๋ยว
เอา โอ้ย ย่างไปก่อน เห็ดอีหยังขาวๆ นะ ใบใหม่ มันเห็ดอยู่บ่ เห็นไหม
เห็ดผีเบื่อ
โอ้ เห็ดผีเบื่อตัวนี้ นึกว่าเห็ดกิน เห็ดขาวดินก็บ่มีพอดอก โอ้
เห็ดหยังล่ะยาย
พอให้พอแล้วเป็น
เคลียร์หยังอ่ะ
เห็ดผึ้งดำ ผึ้งดำ
เอ้า
หลายดอกเติบอยู่เด้
บ่
หน่อย แกงหน่อยหนึ่งพุ่นเด้นี่ มา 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 มาแล้ว มาแล้ว มานี่
มันเห็ดผึ้งดำบ่
ตั้งจากขึ้นมาแต่พะลานเนาะ
แม่น
ก็มาแวะเบิ่งหาเห็ดในดงอีกพี่น้อง มึงติล่ะ
โอ้ยเนาะ
มาแล้ว มาแล้ว
เห็ดผึ้งดำ
แกงแซ่บด้วยพี่น้อง เห็ดผึ้งดำ
หรือว่าเห็ดผึ้งตับควาย
ดำซื่อๆ ได้นี่เนาะ
แม่น
ดำแต่สีซื่อๆ เด้อ แต่ว่าแกงแซ่บ โอ้ย ดอกน้อยก็มีตัวนี้
เอาไว้มันใหญ่อีก
หลายดอกเติบอยู่ พุ่นน่ะ อุ้ย
โอ้ย ท้องขาวงามคักเนาะ
งามแฮง
นี่แม่นอยู่มัน บ่แม่น
นี่เด้
เอาเดี๋ยว
เนี่ยพี่บ้านนี้
จับเอาเบื้องบาน
โอ้ย มาดอกเติบยังวะ เตียงอิ่มที่ละหันเฮาเนาะ
แม่น ออกเป็นหมู่เป็นพวกแนวนี้ยังสิไข่อยู่
บ่สิได้ไหวติ
แม่น เอ้ย ดอกนี่
พุ่นน่ะ มันงามๆเด้
เบิดบ่บาด
เบิด
ไปเลาะเบิ่งต่อ
เกี่ยวท่วมไว้ให้มันเป็นเสื้ออีก
เอา
เติมเลือดจ้ะ เอาย่างมาเรื่อยๆ มองเจ้าของปลูกผักไว้เนาะ
แม่น
นี่บักอื้อหน่วยหนึ่งเลยพี่น้อง นี่ล่ะบักอื้อ เก็บเอาพี่พ่อ
นี่ปาดเอาไปเนียนเนาะ
เอาไปเนียน ไปแกงแล้ว แกงใส่ไก่
บ่
แกงพอดีเลย
บวบก็มี
บักบวบก็มี บ่ได้มาโดนเลยเนาะ นี่เนาะ
แม่น
ปลูกถิ่มไว้ บักบวบหน่วยหนึ่ง
ปาดเอาเนาะ
เอามีดปาด นี่เลยมีดข่อย แต่ว่าบักอื้ออยู่หันมีหน่วยบ่ ปลูกอยู่ป่าไผ่บ่ครับ ปลูกไว้
เบิ่งเบิ่ง มีอีกบ่บวบ
กำลังจอหน่วยก็มี อื้อเขี้ยวเดียวนี่บ่ฮะ
ตัวผู้เดียวบักบวบ
เออ บักบวบหน่วยหนึ่ง ปลูกถิ่มไว้โดนแล้วพี่น้อง มันบ่ค่อยได้มา ส่วนนี้ก็เที่ย
เก็บมาก็เก็บเอาไปกิน
ยังมีบักอื้ออยู่เนาะหน่วยหนึ่งเนาะ
แม่น เออ พอดีกันละ
อ่อมสิกบ
อ่อมกบ
พอดีอ่อนบ่ อันนี้หน่วยกำลังจอหน่วยก็มีเนาะ
เออ
หมดแล้วบ่
หมดแล้ว
อ่ะ เดี๋ยวบักอื้อหน่วยหนึ่งดู
บวบสอง
บวบสอง
อ่อมสิกบหน่อยเนาะ โอ้ ไป
ไปยัง มาพี่น้องมาสรุปยอดเห็ดจ้ะ นี่ก็มันเก่าแล้วเนาะ
แม่น
แต่ว่าได้ครึ่งตาจ้ะพี่น้อง บ่ได้เต็มตาเนาะจ้ะ กะมาสวยๆเนี่ย เอาพอได้แกงอยู่พี่น้อง บัดนี้ก็มาแวะเบิ่งสวนเนาะ
แม่น
ก็ได้บักบวบสองหน่วยกับบักอื้อหน่วยหนึ่งจ้ะ บักอื้อกะบ่ทันได้แก่คักดอก เอาไปแกงเนาะ
แม่น
เอา เห็ดก็ได้พอได้แกงอยู่พี่น้อง อันผู้ใดสิมาหาก็ได้ ก็ย่างไกลแน่นะ จั่งสิได้เห็ด จั่งสิได้พอแกงนะพี่น้อง เอา คลิปนี้ก็สิลาพี่ลาน้องกลับบ้านแล้วจ้า ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามจ้ะพี่น้อง กดกระดิ่งแจ้งเตือนจากช่องหนูกร Channel เนาะจ้า คลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆจ้ะพี่น้อง สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ